ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่งท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีบ้านโป่งก่อนท่านผู้โดยสารลงจากขบวนรถโปรดดูสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำรถถูกต้องครบถ้วนด้วยนะครับ ถมธานีสารยาธานีบางบำรุงประเทศนี้ต่อไปครับ การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง และหวังว่าการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงได้มีโอกาสรับใช้ท่านอีกครับขอบคุณครับ
คนชอบอย่างเงี้ย